สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้เต้ยก็จะมาทำเมนูอาหารเป็น บะหมี่ Orirntal ค่ะ
ยี่ห้อนี้ทั้งนั้นนะคะ
เป็นบะหมี่เกาหลี ต้มน้ำสุกอยู่ค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังสุกอยู่ แล้วก็มี เป็นแกงจืดที่เหลือจากเมื่อเช้านี้ค่ะ และที่สำคัญจะต้องมีกิมจิค่ะ ตอนนี้ก็กำลังต้มเส้นมาม่าอยู่ค่ะ ต้องเป็นมาม่า Orirntal เท่านั้นนะคะ ถึงจะอร่อย อ้อลืมไปค่ะ ต้องมีนี่ด้วย สาหร่าย ไม่งั้นจะดูไม่เป็นบะหมี่เกาหลีนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเอากิมจิ ผักกิมจิค่ะ มาตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็สาหร่ายด้วย มาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ สักครู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตัดกิมจิมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นๆนี้ค่ะ แต่ว่าจะตัดให้มันละเอียดกว่านี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ตัดมาเป็นแบบนี้แล้ว สาหร่าย กับกิมจิ ตอนนี้ก็ มาม่าก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ อีกสักครู่ค่ะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ต้องเอาเครื่องปรุงนี้ด้วยค่ะ ในซองมาม่าใส่ลงไปด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะ
มันอร่อยตรงที่ว่าซองมาม่านี่ค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเอามาม่าใส่ลงไปใน
อะไรอะไร
นี่ค่ะ ใส่ลงไปในชามมาม่านี้นะคะ นี่
เราต้องกิน
อันนี้แบบว่าไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ แบบพอแบบว่าคลุกคลิกพอค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ ต้องใส่แบบว่าจะได้ดูเข้มข้นนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็ตักเนื้อใส่ลงไปด้วยค่ะ นี่
ตักเห็นไหมคะ
นี่นะคะ
เออพอประมาณก่อนเดี๋ยวไม่
เอาแบบว่ากรุบกริบพอค่ะ มีลูกชิ้นด้วย แล้วก็มีหมูสับ ได้คุณค่าทางอาหารครบค่ะ ถึงจะกินมาม่าก็จริง แค่นี้ละค่ะ ไปรับประทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย